ห้องเรียนออนไลน์ โรงเรียนจารุสรบำรุง สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูคอสนางสาวพรสกุลบุตราค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในหน่วย โลกสวยด้วยสีสันนะคะเด็กๆ เรื่องที่เราจะไปเรียนก็คือเรื่อง สีผสมขั้นที่3นะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
สำหรับวันที่2นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สีผสมขั้นที่3ค่ะ สีผสมขั้นที่3นะคะ คือการผสมสีระหว่างแม่สีกับสีผสมขั้นที่2แล้วเกิดเป็นสีใหม่ เช่น สีแดงเมื่อผสมกับสีส้มก็จะกลายเป็นสีส้มแดงนั่นเองค่ะ หรือสีส้มอิฐนั่นเอง ต่อไปสีแดงเมื่อผสมกับสีม่วงก็จะเกิดเป็นสีม่วงอ่อนนั่นเองค่ะ ต่อไปสีเหลืองเมื่อผสมกับสีส้มก็จะได้เป็นสี เหลืองเข้ม ต่อไปสีเหลืองเมื่อผสมกับสีเขียวก็จะได้เป็นสี เขียวอ่อน สีน้ำเงินเมื่อผสมกับสีม่วงก็จะได้เป็นสี คราม ส่วนสีน้ำเงินเมื่อผสมกับสีเขียวก็จะได้เป็นสี เขียวเข้มนั่นเองค่ะเด็กๆ ว้าว น่าสนุกแล้วก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองกัน ตอนที่อยู่ในห้องเรียนกันนะ อดใจรอแป๊บนะคะ
วันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย